5 นาทีปีศาจแดงสนับสนุนโดย แรงสุดขีด สปีดเร้าใจ New SuzukiSwift POWER YOU UP! คอ FIFA Online 4 เดือนนี้ เรามีอัปเดตรายชื่อนักเตะใหม่ และผู้จัดการทีมใหม่ New Roster ทั้งดาวรุ่งและซูเปอร์สตาร์พร้อมอัปเดตสกิลเพิ่มเลเวลโค้ชให้ไปถึงระดับท็อป รีบโหลดไปซาโวกันนะครับทุกท่าน สานฝันให้เป็นจริง ไปลุ้นเชียร์บอลที่โอลด์แทรฟฟอร์ดรอเราก่อนนะ ห่วงใยจากใจ Real Fan Travel and Sports สวัสดีครับ ต้อนรับท่านเข้าสู่ 5 นาทีปีศาจแดงติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใครที่เป็นสายลุฟบอลแบบเข้มข้นทุกคืน และอยากเสวนาเรื่องปีศาจแดง พร้อมกับลุ้นของรางวัลสไตล์เด็กผี แอดไลน์ไปได้เลยนะครับที่@แนทดูบอลครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ขอแสดงความยินดีกับแมนเชสเตอร์ซิตี้และเชลซีไปพร้อมๆกันนะครับกับการได้เข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคือผมไม่ค่อยเห็นแมตช์ชิงแบบ All England หรือว่าทีมจากอังกฤษชิงกันเองบ่อยครั้งนักนะครับในรอบ 20 ปีที่ผ่านมา ซึ่งเคยมีทีมอังกฤษชิงกันเองในเกมถ้วยใหญ่เนี่ย2ครั้งนะครับในรอบ 20 ปีที่ผ่านมา ครั้งแรกคือเมื่อปี 2008 ครับก็คือยูไนเต็ดของเราเนี่ยไปชิงกับเชลซีและอีกหนก็คือเมื่อปี 2019 ที่อดีตที่รักของเราอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยไปชิงกับสเปอร์แล้วก็สมหวังได้แชมป์ไปนะครับแต่แม่ถ้าสคริปต์มันกำหนดให้ทีมจากอังกฤษเข้าชิงกันอีกถ้วยเนี่ยมันก็คงจะสนุกใช่ไหมล่ะครับ แต่จะเกิดขึ้นหรือเปล่า ผมหมายถึงยูฟ่ายูโรปาลีกนะฮะ คือไม่ต้องไปถามอาร์เซนอลนะครับ ตอนนี้ถามเราเองก่อนว่าเราจะปิดจ็อบได้ไหม ผมเองไม่ประมาทนะครับ แม้ว่าจะนำโรม่าด้วยสกอร์รวม 4 ลูกก็ตาม แต่ว่างานของเราเนี่ยยังไม่เสร็จครับ และเราก็จำเป็นต้องผ่านเกมนี้และเข้าชิงให้ได้ อย่างอื่นค่อยว่ากันครับโอเล่กุนนาร์โซชาค่อนข้างจะซีเรียสกับเกมนี้นะครับ เขาพูดชัดเจนเลยว่าเขาไม่ได้ต้องการแค่ให้ทีมรักษาผลต่างสกอร์และเข้าชิงนะฮะ แต่เขาต้องการให้ทีมเนี่ยชนะในเกมนี้เลยเพื่อรักษาโมเมนตัมต่อไปให้ได้ครับ โอเล่เองเนี่ยไม่ประมาทเพราะว่าโรม่าเนี่ยเคยทำแสบกับบาร์เซโลนาด้วยการชนะในเลกที่ 2 3-0 แล้วก็พลิกเข้ารอบมาแล้วนะครับ ซึ่งโอเล่ก็บอกอีกว่าเกมนี้นักเตะของเราอยากจะลงเล่นเป็นพิเศษ พวกเขาอยากจะลงสนามตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้ว ซึ่งพอเกมแดงเดือดต้องเลื่อนไปเนี่ย พวกเขาก็คงพร้อมมาจัดหนักจัดเต็มกับโรม่าในเกมนี้เนี่ยแหละครับ อีกหนึ่งเรื่องที่โซชาอัปเดตมานะครับ ก็คืออองโตนี่มาซิยาลเนี่ยกลับมาซ้อมวิ่งจ็อกกิ้งเบาๆได้แล้วนะครับ เอานะฮะ ให้โอกาสน้องหมากได้แก้ตัวอีกสักรอบหนึ่งในช่วงโปรแกรมในลีกที่อัดแน่นมากช่วงท้าย ถ้าได้หมากมาช่วยเนี่ยอย่างน้อยก็อาจจะทำให้เราเนี่ย rotation กันได้ง่ายขึ้นด้วยครับสำหรับผู้เล่นที่บินไปเจอโรม่าที่อิตาลีเนี่ยจะไม่มีแดเนียลเจมส์ครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บ แต่ว่าก็จะมีชื่อของอามัดเดียโลและอองโตนี่เอลังกาติดทีมไปด้วยนะครับสำหรับเอลังกาเนี่ยเพิ่งจะติดลิสต์ประตูยอดเยี่ยมประจำเดือนเมษายนไป กับการยิงเวสต์แฮมทีมสำรองนะครับด้วยการพาบอลจากด้านซ้ายแล้วก็กระชากตัดเข้าในแล้วก็ยิงสุดสวยเลยเอลังกาเป็นนักเตะจากสวีเดนวัย 19 ปีที่มีคุณพ่อโจเซฟเป็นอดีตนักเตะทีมชาติแคเมรูนครับเขาได้รับคำชมจากโซชาว่ามีคุณสมบัติของความเป็น X Factor หรือว่าเป็นนักเตะผู้ที่มีจุดเด่น สามารถจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนเกมได้ด้วยตัวคนเดียวนะฮะเอลังกาสามารถเล่นเป็นตัวริมเส้นได้ครับโดยที่ถนัดฝั่งซ้าย แต่ก็ สามารถโยกไปเล่นริมเส้นฝั่งขวาได้ในบางครั้ง แล้วก็เล่นเป็นกองหน้าได้อีกด้วยนะฮะ แน่นอนครับ เชื่อกันว่าในช่วงท้ายซีซั่นเนี่ยเราอาจจะได้เห็นปีกคนนี้ลงสนามกันมากขึ้น ยังไงก็มารอคอยติดตามฟอร์มของอังโทนี่ อิลังกากันนะครับมีข่าวความคืบหน้าสัญญาใหม่ของปอล ป็อกบามาฝากกันนะครับ ล่าสุดเนี่ยชูเลโลรองส์ครับนักข่าวรุ่นใหญ่สายข่าวฝรั่งเศส ที่รับการขนานนามว่าเป็นคนวงในคนหนึ่งของวงการฟุตบอลแดนน้ำหอมเทียบเท่ากับราฟาเอล เฮอร์นิกสไตน์ผู้สื่อข่าว tier 2สายเยอรมัน ออกมาพูดถึงอนาคตของเจ้าป๊อกให้เราฟังนะครับ ผมจะบอกว่านานๆเนี่ยลอรองจะออกมาพูดเรื่องข่าวซื้อขายสักทีนะฮะแกไม่ค่อยพูดบ่อยหรอกครับฉะนั้นก็อ่ะลองฟังกันดูครับโลรองส์เนี่ยเล่าว่าป็อกบากำลังมีความสุขที่สุดในชีวิตกับการเล่นฟุตบอลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะแล้วก็วางแผนถึงการค้าแข้งที่โอลด์แทรฟฟอร์ดต่อไปอีกครับและเขาก็คาดหวังถึงการเริ่มคุยสัญญาฉบับใหม่เมื่อฤดูกาลนี้จบลงครับโลรองส์บอกว่ายูไนเต็ดเนี่ยค่อนข้างจะมั่นใจมากว่าจะสามารถต่อสัญญากับเจ้าป๊อกได้ แม้ว่าการเจรจากับมิโนเรโอลาจะไม่ใช่เรื่องง่ายก็ตามนะครับแต่สโมสรก็เตรียมพร้อมในเรื่องนี้เอาไว้อย่างดีครับในมุมผมเนี่ยอย่างน้อยการที่ป๊อกพร้อมจะอยู่กับทีมต่อ แล้วก็สนุกกับการเล่นฟุตบอลในเวลานี้เนี่ยก็เป็นสัญญาณที่ดีเอามากๆเลยครับกับข่าวที่เรารอคอยกันนั่นคือข่าวเจ้าป๊อกต่อสัญญา ผมเชื่อว่าถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยการสร้างทีมเจเนอเรชันที่ 3 ของโซชาเพื่อมุ่งหน้าสู่การลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกน่าจะเริ่มขึ้นอย่างเต็มตัวสักทีนะครับ ถ้าต่อสัญญาเอดินสันคาวานี่กับปอล ป็อกบาได้ เราก็น่าจะดึงดูดนักเตะระดับท็อปเข้ามาผนึกกำลังกับเราได้มากขึ้นอีกหลายคนเลยครับ ทุกท่านน่าจะทราบโปรแกรมแดงเดือดกันแล้วนะครับทำร้ายจิตใจของพวกเรากันเหลือเกินครับ แล้วก็ทำร้ายเวลานอนของพวกเราด้วยนะฮะ แต่ไม่เป็นไรฮะ ทุกท่านพร้อมจะอยู่ชมรมตาแพนด้าไปพร้อมกับผมใช่ไหมล่ะฮะ แต่ก็นั่นแหละครับพรีเมียร์ลีกก็ต้องยัดกันจนเตะให้จบนะครับ แล้วก็สล็อตเวลามันก็แทบจะไม่เหลือแล้วนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมทวนให้ฟังกันอีกรอบนะครับ หลังเกมเจอโรม่าในยูไนเต็ดจะบุกไปเยือนแอสตันวิลล่าในคืนวันอาทิตย์ที่ 9 พฤษภาคมนะฮะ พักแค่วันเดียวครับยูไนเต็ดจะต้องเปิดบ้านพบเลสเตอร์ซิตี้ตอนเที่ยงคืนวันอังคารที่ 11 พฤษภาคม และพักอีกแค่วันเดียวเหมือนครับยูไนเต็ดจะต้องลงทำศึกแดงเดือดกับลิเวอร์พูลวันพฤหัสที่ 13 พฤษภาคม ทีนี้ก็มีคำถามครับว่าอ้าวแล้วทำไมเกมแดงเดือดไม่ไปลงช่วงวันเสาร์อาทิตย์ที่ 15 กับ 16 พฤษภาคมตามที่มีการคาดการณ์กันไว้ตอนแรกล่ะคำตอบก็คือเวสต์บรอมวิชที่กำลังลุ้นหนีการตกชั้นเหมือนกันเนี่ยไม่ยินยอมครับจะเลื่อนเกมเตะกับลิเวอร์พูลที่ตอนแรกเนี่ยเตะกันวันที่ 16 เนี่ยมาอยู่กลางสัปดาห์วันที่ 12 เพราะพวกเขาเองเนี่ยก็จะต้องเตะกับอาร์เซนอลในวันที่ 10 และแน่นอนนะครับพวกเขาเองก็ไม่อยากจะพักน้อยลง ผมเข้าใจตรงนี้นะครับ เพราะว่าในมุมที่เวสต์บรอมเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้เลยครับพวกเขาไม่ได้เกี่ยวกับแมนยูไม่ได้มาเกี่ยวกับการประท้วงนี่เลยนะฮะแล้วทำไมเวสต์บรอมจะต้องยอมพักน้อยลงล่ะครับอีกมุมที่ผลกระทบจริงๆเนี่ยก็คือนักฟุตบอลต้องเล่นกันถี่ขึ้นนะครับ rotation กันหนักขึ้น คือไปประท้วงกันเสร็จปุ๊บเนี่ยโอเคแหละ มันก็จะเป็นเรื่องของการกดดันเกลเซอร์หรืออะไรก็ว่าไปนะฮะ แต่ว่าคือนักฟุตบอลก็ต้อง rotation กันหนักขึ้น โซชาก็ต้องทำงานยากขึ้นในการหมุนเวียนนักเตะนะครับ เป้าหมายของโซชาตัวนี้ก็มีอย่างเดียวแล้วครับ คือถ้าแข็งใจเอาชนะวิลล่าได้เนี่ยยูไนเต็ดจะการันตีติด top 4 แบบ 99.99% เพราะว่าถ้าชนะวิลล่าเนี่ยทีมก็จะมี 70 แต้มจาก 34 เกมนะครับนำเวสต์แฮมอันดับ 5 อยู่ 12 แต้ม และก็มีประตูได้เสียดีกว่าเวสต์แฮม 18 ลูก แล้วก็แข่งเหลือแค่ 4 นัดครับ ฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกไปฮะย้ำอีกทีนะครับ ถ้าชนะวิลล่าได้เนี่ย top 4เนี่ยแทบจะการันตีแบเบอร์แล้วนะฮะ ส่วนการรักษาอันดับ 2 ตอนนี้ค่อยไปว่ากันหน้างานอีกทีนะครับ เพราะว่าการการันตี top 4กับการเข้าชิงยูโรป้าเนี่ยคือเป้าที่สำคัญที่สุดเป็นอย่างแรกก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดช่วงโปรแกรมหฤโหดตรงนี้โซชาดันผ่านไปได้ แล้วก็พาทีมจบที่ 2 ได้เนี่ยมันก็ต้องน่าชื่นชมโอเล่จริงๆนะครับ เพราะว่าโปรแกรมสัปดาห์หน้าที่ยัดกันมาทั้งวิลล่าเลสเตอร์และก็ลิเวอร์พูลเนี่ยใครก็รู้ว่ามันไม่ง่ายเลยครับ โดยเฉพาะการเจอกับทีมจิ้งจอกสยามกับหงแดงที่ต้องการแต้มเพื่อคว้าโควต้าฟุตบอลยุโรปทั้งคู่ด้วย ผมบอกเลยนะครับ ต้องเอาใจช่วยกันหนักๆเลยครับให้ปีศาจแดงผ่านโปรแกรมในช่วงนี้ไปให้ได้ครับซึ่งในช่วงเวลาวิกฤตทีมต้องการฮีโร่และกรุงศรีไม่สิ้นคนดีฉันใดยูไนเต็ดก็ไม่สิ้นคนเก่งฉันนั้นนะฮะถึงเวลาของนักเตะที่เป็นแฟนพยายามจะเอาใจช่วย แล้วก็รอคอยให้ได้ลงสนามกันแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าน่าจะถึงเวลาของดอนนี่ฟานเดอเบกสักทีฮะเขาน่าจะต้องลงช่วยทีมแน่นอนในเกมกับเลสเตอร์หรือไม่ก็ลิเวอร์พูลหรือว่าอาจจะเป็นเกมกับวิลล่าด้วยนะครับเพราะว่าแน่นอนนะครับว่าพอโปรแกรมมันแบบมีฟันปลาแค่วันเดียวเนี่ยบรูโน่ ฟ r นันเดสยืนกลางรุกไม่ไหวแน่นอนนะครับและยิ่งถ้ายูไนเต็ดเนี่ยเอาชนะวิลล่าปิดจ็อบ top 4ได้ตั้งแต่วันอาทิตย์เนี่ยฟานเดอเบกอาจจะมีโอกาสลงเล่นอีก 2 เกมลีกมากขึ้นเพราะว่าจากกระแสข่าวเนี่ยยูไนเต็ดไม่ได้ยินยอมที่จะปล่อยฟานเดอเบกไปยืมตัวกับทีมไหนทั้งนั้นนะครับเป้าหมายของสโมสรคือรอช่วง pre-season นะครับแล้วก็จะจับฟานเดอเบกเนี่ยไปฝึกซ้อมแท็กติกใหม่อย่างเข้มข้นในช่วงทัวร์ที่ทีมจะได้อยู่ด้วยกัน 7 วัน 9 วัน 11 วันเนี่ยมันจะทำให้ทีมเนี่ยเข้าใจแท็กติกและตอนนั้นโค้ชจะสามารถใส่แท็กติกวางอะไรก็ได้เต็มไปหมดเลยฮะคือสามารถจะวางทฤษฎีอะไรใหม่ๆให้กับทีมแล้วก็ปรับวิธีการเล่นแบบเต็มตัวได้เลยนะครับฉะนั้นเนี่ยในช่วงท้ายซีซั่นตอนนี้นะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับฟานเดอเบกฮะผมคงจะต้องร้องเพลงหลบหน่อยพระเอกมาเพราะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยนายต้องเป็นพระเอกตัวจริงที่ไม่ใช่พระเอกตัวจริงกระทิงแดงแต่เป็นพระเอกตัวจริงของปีศาจแดงต่างหากนะครับสู้ๆนะฟานเดอเบกเราเอาใจช่วยนายอยู่นะ อย่าลืมนะครับว่าสัปดาห์เรื่องฟุตบอลทุกคืนถ้าคุณอยากจะเฮไปกับพวกเราและเฮแบบมีการันตีนะครับและก็ได้พูดคุยเต็มอิ่มเรื่องปีศาจแดงไม่ควรพลาดแอดไซน์นัดดูบอลครับส่วนใครอยากจะรู้จักเพื่อนใหม่กลุ่ม Open Chat ใหม่เชียร์บอลคลับ Open Chat พูดคุยเองในหมู่แฟนบอลปีศาจแดงครับผมฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้กดไป add เข้ากลุ่มกันได้นะครับสามัคคีคือพลังสู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดงเพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอบคุณ Suzuki Way of Life FIFA Online 4 และ Real Fan Travel and Sports